คือไม่ใช่อังคณางวานล่ะได้ยินเสียงแข้งห่าวขีดเห็นข้าวแต่เป็นหนุ่มนี่ตั้งแต่เป็นสาวซ้ำหน่อยไปหาต่อยผู้บ่าวแว้งเนาะแม่เนาะ ละมาบัดนี้ว่าสันสิ้นจังฟ้าย่างเข้าสู่ฤดูหนาว หนาวจะได้ห่อนกระดอปันสิไหวอีกละ ขาวลมเย็นกระสันซักสันสายคือเป็นบาน เข้าในนาเรื่องอารามงามตาหนาแนมทองแสงสีทองใสสาตองเรื่องอารามเลือดปีเตย ฉลาบจากป่าไม้น้อยใหญ่งามเหลือหลายแสงทองฉายยามแดง ยามแดงซึมตาหน้าเล่จองยามสายลมจ้อยต้องเขานี่หน้าโกยอ่อนใบสะบัดโปกวันคือมันฟอนเสปะพาย เอ็นทางขัวเอียงทางซ้ายเอ็นซ้ายไปมาสักนาเรานกโบกปินปาวาวันหน้าอ่อนซอนมันข้อคู่เคียงกันบินเซลทรงสำเนียงจอดแก้วเสียงกองดอกสัวเซล เสียงกองแรงดังแว่วแววมาจากทางอาลัมเตือนให้คนไปฟังธรรมจิตประจำของคนเฒ่าสวนบ้าปนายเศร้าใจกะบานเย็นซุ่มผู้สาวเดินเป็นคุ้มคนหนุ่มตามหอหุ่มไปตักน้ำเอ้ยต่อฟังน้องเอ้ย เด็กน้อยพากันป่องผู้งัวคุ้ยคงอวยย่างเป็นฟุ้งรวยรวยลายลอยลอทงน้ำสุริยันจนลับป่าปุ่งนกกระเซวเสียงโบกโบยบินคอเชียงเต้าขึ้นบนเคยยังหวนขึ้นลังบินลิบลิ้วสุดสายตาฟ้าย้อนย้อนตาบอลล้วนละปะไม่สูญสิ้นดอกเสียมเสง สุริโยอยู่แจ้งมัวมือแนมบ่เห็นจนคืนเพนปรากฏดวงส่องแสงนูนจ้า ดวงดาราประกันหาวกระซิบป้ายค่ายบอกข่าวให้ผู้สาวได้หัวมีสู่อยากห่วมนอน เอ้ยอยากมีสายมาอยู่ซ่อนเสียเวแม่กันเนียมอายทนหนาวกายกะนิ่งนอนกอดแต่หมอนต่างสู่หน้าอดสูสงสารหน้าผู้สาวนอนดินดันดันใจกัสนาผู้สอนนอนจริงดอกวันเฮ จนใจกันเอกเอกจังเขาบ่หลับสนิททุกคนนอนหลับมิดอุ่นกายอยู่ในห้องเหลือแต่สองผัวเมียเฒ่ากับลูกสาวคนโปรดสนทนากันอินโอ โอ้ยที่วงเอ้ยล้อมเอ้ย เมลาพังไฟเอ้ยตีวงล้อมเอ้ยเมลาพังไฟเอ้ย เอ้ยนา เอ้ ยนา พ่อกับแม่กับลูกสาวเว้ากันว่าสิไปยามลูกชาย ลูกชายไปบวชเป็นเจ้าเพิ่นสิได้เป็นเจ้าคุณแม่เว้าก็พ่อกับแม่เว้ากันมาเนาะ ทั้งบ่หัวบ่เว้าหน้ากระซึนสดใส เว้ากัน ด้วยหัวใจเป็นปีคือกะน้องเลิงลาต่อตาสาเป็นคนเว้าต่อยายมีก็ฟ้อนแยงทั้งสาวแพงลูกลาก็หัวลออยู่บ่เศร้าพ่อไม่ลูกก็เว้าอ้อยอินปรึกษากันเว้าถึงวันสิเดินทางไปห่วมงานในกรุงกวางเนื่องจากดวงสมบัติแม่งมหาแดงลูกชายใหญ่ท่านสิได้เลื่อนขั้นไปถึงท่านชาญเจ้าคุณ บารมีสูงคำสินำทรงไปตามบุญสิได้เป็นพระเจ้าคุณ ตั้งแต่ข่าวยังหน่อยนับว่าบุญบ่หนหน่อยมหาแดงสิสูงค่าวันเฉลิมที่หาท่านว่านี่ใกล้สิถึง พ่อแม่แสนสาบจึงสิได้เพิ่งบารมี ลูกทำดีเป็นมงคล เลิศพ้นจริงแกงทั้งสาวแพงก็หัวยิ้มดีใจนำหลวงพี่มือเอื้อนเด้อนางศิลติดีไปเยี่ยมพี่มาหา คิดหอดอายหลายเตรียมตัวเด้อีพ่อข่อยจะมาอยากไปเห็นอายหลายแต่บ่ได้รออยู่ซาจัดแจงเตรียมกระเป๋า เลือกสรรเอาจุดงามๆใส่ลงให้เพียงพร้อมพรมน้ำหอมลงบ้างเครื่องสำอางยัดลงใส่เต็มกระเป๋าใบใหญ่ เก็บแล้ว เสร็จเรียบร้อยวางไว้ใกล้ที่นอนจัดหาแนวสิไปตอนฝากหลวงพี่มหาแดงมีบักแตงหัวปักหอมพร้อมแจ่บองพองปลาย่างเต็มกำลังทั้งสองข้างสาวนางแพงเฝ้าจัดแจงแต่งแล้วโง่มาเด็ดผ้าคอยทาไว้ใส่สวมเสร็จแล้วมานั่งลงฟังพ่อแม่ปรึกษากันทั้งสองเขือกำลังพันไปตามลูกสาวลาวาดนางเอ้ยลูกแก้วเตรียมของมืดสุยังพวกปลาย่างไก่ปิ้งเตรียมพร้อมเดี๋ยวไปนั่ง อีหลาเอาหมดสุแนวไป อ้ายมึงมักแท้ๆเด้ปลาแดกบองนั่นพะนาวะ บองเอาปลาแดกไปส่งอ้ายมึงนำเด้อพะนะดีใจหลายอีแม่บัดนี้ของงดเว้นพักไปก่อนสามชีวิต ฉันจะพามวลมิตรเข้าสู่เด่นกุ้งกวางเข้าเมืองหลวงไปพ่อมหาแดงคนงามของที่พ่อแม่และน้องหมายมันสิซึ้นสมผู้เปิดไปวิทย์มุมจากเพศกะลือหัดปฏิบัติของน้ำจนสื่อเสียงดังก้องมหาแดงของสางพมมาจันบ่หมองมนเด่นฟังทนมวนเพิ่นยังโอ้ยหนูข้างตั้งแต่โดนได้เศร้าปีพันพ้นเพิ่นของเพศในป่าไต สื่อประธรรมวินัยเกียรติกระจรเทียมป่าทานหมากระจมเชิญกับการยันจังยิ่งไงสมที่เพิ่นได้ซอยสร้างงานด้านศาสนา พวกญาติโยมตัวหน้ากระสมซื่นยินดีมาแสดงไม่ตีก่อนงานของท่านอีเมเอ้ยมีเจ้านายหลายสันมีนายพลนายพัน นายลอยหลายทานเตรียมจัดงานรับตอนฉลองท่านทานเจ้าคุณเอาอย่างนี้ทำอย่างนุ่นเจ้านายใหญ่ปรึกษากันเว้ากันว้ายลูกเพิ่นสภาเก่งแท้พ่อกับแม่เป็นผู้จังได้สมาเลี้ยงลูกได้เป็นเจ้าคุณสมาเก่งขักกระดอกกระเดียแต่ยองพากันยองเจ้านายโอ้ยผู้นั้นก็ออกปืนผู้นี้ก็ออกแสนเอาบุญไหมแม่ บัดนี้จนตะวันรับก็ฟ้ามัวเมืดเงาดำสามเณรท้องคำไปกราบเหรียญวอนเว้าว่ามีสองเขียเต้าผู้เอาเมียทั้งคู่พากันอยู่เขตกำอุบลพุ่นเพิ่นดวนมามีลูกสาวคนใบหน้างามเขาทาคืออาจารย์พะนะ ว่าสิมาในงานเพิ่นอาจารย์ข้าวนี่ของก็มีมาพ่อบอกว่าเตรียมสิมาฝากอยากสิพานบ่พอจ้าเว้าโตเพิ่นจาน มนทิลาเอ้ยมหาแดงเฮ็ดตาเหลือก มา อันมานตวาดาสามาเนนบ่หูจักกฎเกณฑ์ตาบ่มื่นสันบ่เจ้าพะนะ คนกำลังคุยเว้าปรึกษากันฝ่าฟังบอกมีหยังให้ยับยั้งให้เขาทาเทือรุ่นพะนะ ฝ้าไปบอกเขาบุญเนี่ยพวกหมูเขาคอยบ่มีแนวจำเป็นเนาะมือหลังจังมาพอ ได้ยินคำต้านของอาจารย์กะใจสั่นสามาได้เห็นฝ้าจันไปเว้าดอกข้าวข้าว ว่าโยมเอ้ยอย่าสะฝ้าวไปหาเพิ่นเถาะโยมจ๋าพะนะ รอเวลาคนกลับอีกบ่โดนก็คงว่างเอาของว่างบนมาฉันสิพาไปปักพรกินน้ำห่อนอาบน้ำแล้วเฮาจังเข้าพบเพิ่นจาน ทั้งสาวแพงกับเกาต้านจ่าต่อสามเณรเป็นผู้คุณเหลือหลายพี่เน้นที่คอยช่วยโปรดสงสารพวกฉันด้วยมาไกลจากบ้านป้าหวังสิพ่อพบหน้าจ่าว่าพี่มาหา โอ้ยอีพ่อว่าสัน เฮาบ่ต้องกินข้าวดอกอาบแต่น้ำก็พ่ออยากเห็นอ้ายแห้งโคตรดีใจหลาย อันแขกนายพ้นนายพันหนึ่งเราบ่กล้าปานจักเทือบัดนี้ ก็เลยไปควักได้บัด ว่ามีโยมอยากพบพานเสียเขาขอมาบ่ ตานายพ้นไปตามสอตามพี่เน้นจีแกงอีแม่เอ้ยมาหาแดงว่ามันโยมใกล้ๆเสียมาเว้าดอกซอยงานก็เลยออกปากตานว่าให้พานเขามาเลยเพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่าแม่นพ่อกับแม่หนีเมิดหรอแม่ เพิ่นว่าแม่นอันกับ ท่านนายพ้นไปเฉลยบอกว่าเน้นให้มาได้เน้นคำไว้มาเป้าบอกสาวแพงเคลื่อนที่เข้าไปได้แล้วบัดนี้เพียงพร้อมคู่สุคน แสนดีใจเหลือล้นจุงโอเมไว้มามือหนึ่งจุงเอาตาสายางเข้าไปไว้เป่ามหาแดงตกใจก้าวอารมณ์เสียปากบ่ออกทางสามอบเข้าไกลวันท วายทานมา หนาหานวลนวล เอ้ยเอ้ยนา เอ้ยนา พ่อกับแม่เขาไปไหว้ ขันไปไหว้พ่อกับแม่ไปไหว้แล้วเพิ่นก็โอ้ยกูว่าแม่นหนีไปแล้วจังไดจังมาอยู่พะนะ แม่ขันฮอดมองนี่ข่อยก็ให้คือกันเด้มนทิลาเป็นหยังติข่อยคิดไปพ่อว่าโอ้ยหาเทลูกกูเป็นจังซี่กูสิเฮ็ดจังได๋ข่อยว่าจังซี่ล่ะบัดนี้ ข่อยก็เลยโอ้ยเนาะว่ามาฮอดมองนี่ก็ให้คือกัน บัดนี้เต่าตาสาเห็นที่ท่าของมหากะใจตั้งโถเลยอาปากข้างตาละหอยตื่นตะลึงอีเมเอ้ยมหาแดงเฮ็ดนาบุตร อึ้งตึงบ่เบาต่อจักคำเดียวมองตาเขียวพ่อปันเห็นหมูสัตว์เข้ามาไก่ทั้งสาวแพงน้องสาวลาตกกระใจจนโตสั้นกันสติไว้ให้มันหันมาจ้องท่านมหาแดงแทบที่บ้าแค้นอังอยู่ในใจจักแม่ม่านโตใดมาเปลี่ยนแปลงใจท่านมาบาดาลให้ใจชั่วลงเมามัวน้ำตำแหน่งแก่งทำเป็นบ่หูลืมกระทั่งพ่อแม่คิง คอยคิดไปพอหาแต่ลูกว่าเฮ็ดจังสี่เฮ็ดจังไดยังว่าคอยว่า